ผู้เขียนคือยอห์นสิบหนึ่งในสิบสองคนของพระเยซู กลุ่มผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่ถูกยอห์นส่งไปนั้นได้ถูกผู้นำเผด็จการที่ชื่อดิโอเตรเฟสที่หมู่ประชุมในแคว้นเอเชียปฏิเสธ ถึงขนาดไล่สมาชิกบางคนที่แสดงความช่วยเหลือกับกลุ่มคนประกาศของยอห์น ยอห์นเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อชมเชยคนที่สนับสนุนกลุ่มผู้ประกาศของเขา พร้อมกับเตือนดิโอเตรเฟสทางอ้อมด้วย โครงเรื่องในจดหมาย คำชมเชยกายอาร์ต คำกล่าวโทษดิโอเตรเฟส คำเตือนสติกายอาร์ต แบบอย่างจากเดเมตีอัส